นะ <coughs> นี่มันเกิดประโยชน์อย่างมากเลยนะ เห็นไหมพวกเราทุกคนคนในกรุงเทพใกล้เคียงจะได้มาใช้สถานที่ตรงนั้น เวลาเรามาใส่บาตรเห็นไหมได้ทาน และมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมเห็นไหมที่ครูบาอาจารย์หมุนเวียนไป ทั่วประเทศ เข้าใจไหมตรงนั้น มันเลยเกิดประโยชน์สถานที่ตรงนี้หลวงตาก็เลยว่า ตั้งแต่สมัยรุ่นหลวงพ่อหลวงปู่นั่นหลวงปู่เนี่ยไปหมดอะนะจน หลวงปู่หลวงพ่อวิยังหลวง พ่ออะไรมั่งก็ไม่รู้นะเยอะแยะหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่หลวงตาที่เป็นนักปฏิบัติเลย ทุกคนจะไปที่นั่นพวกเราก็จะได้ฟังธรรมและได้ใส่บาตรได้นั่งได้เอาอาศัยสถานนั้นสถานที่นั้นนั่งปฏิบัติกรรมฐานกันเนาะ ในวันที่10นะ11เนี่ยหลวงตาอยู่ตรงนั้นเนาะ มีอะไรไหมน็อต
ถามทางบ้านครับหลวงตาครับ อยากคุณโบ๊ทอยากขอโอกาสถามหลวงตาว่าดูลมแล้วแสบร้อนตามตัวแสบมากเหมือนมีไฟช็อตตามตัว แบบนี้คืออะไรครับ
โอ้คือสภาวะเนี่ยหลวงตาที่พูดเมื่อเช้าเนี่ย มันเป็นกระแส แห่งพลังงานตัวหนึ่ง มันจะมีปฏิกิริยา ไม่ใช่แสบธรรมดาเจ็บด้วยบางทีเหมือนกับเอามีดเสียบชุบเลยนะ ลมเนี่ยไม่ธรรมดามันจะพา แผ่ขยายไปทั่วร่างกายเรา นะ นะ มันจะเป็นพลังงานของพลังงานคล้ายๆพลังงานไฟฟ้า นะหลวงตาก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นนี่นั่งพูดอยู่นี่ก็เป็น นะบางวันเราช็อตตัวเองเลยเนี่ยอยู่เนี้ย อ้าวพี่หนึ่งไปไหนล่ะไม่มาถามกูเลย กูนึกว่ายังไม่มา <laughs> มานั่งถามเลยโอ้ยไม่มีใครถามเลยเนี่ยฮะ ฮะ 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 จำไว้มีอะไรอีกไหม
ครับหลวงตามีอีกคำถามครับ จากคุณกัญจพลถามว่าคนที่ไม่มีศาสนา เขาจะตกนรกหรือเขาขึ้นสวรรค์ได้ไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับนับถือไม่นับถือมันอยู่เกี่ยวที่การกระทำอ่ะนะ มึงจะนับถือไม่นับถือถ้ามึงทำชั่วมึงนับถือศาสนาพุทธมึงมาบวชมึงทำชั่วมึงก็ตกนรกมึงก็เป็นสุไปทุคติ ฮะ ไม่ใช่มาใส่ผ้าเหลืองแล้วจะ มีบุญอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ไม่ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวกับกรรมการกระทำต่างหาก
มันก็คนที่ไม่มีศาสนาหรือว่า free thinker เนี่ยนะหลวงตาก็สามารถบรรลุธรรมได้
สามารถได้ถ้ามันฝึกอานาปานสติเอาสิ
ครับ
ฮะ
เพราะลมหายใจนี่มันเป็นของสากลอยู่แล้ว
มันเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นของใครพระพุทธเจ้าก็มาค้นพบตอนเป็นมนุษย์เนี่ย เห็นไหมตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นคนธรรมดาเห็นไหมเป็นลูกกษัตริย์ใช่ไหม พอท่านมาฝึกอานาปานสติตรัสรู้ก็ถึงเรียกว่าเป็นพุทธะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพุทธะอยู่กับทุกคน เข้าใจไหมอยู่ทุกที่ถ้ามีคนอยู่ถ้ามีคนฝึกพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าบุคคลใดที่เป็นอยู่โดยชอบ นะโลกนี้จะไม่ว่างอย่างพระอรหันต์คำว่าบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะนับถือหรือไม่นับถือ ถ้าทำตามพระองค์ จะบอกให้ นะ นะ ถึงจะมาบวชเนี่ยถ้าทำชั่วมันก็เหมือนกันแหละ
อืม
บวชไม่บวชอ่ะนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ยูนิฟอร์มหรอก เข้าใจไหม ส่วนมากพระเนี่ยตกนรก มากกว่าคนธรรมดา
ครับ
เป็นเปรตเป็นผีมากกว่าคนธรรมดาเพราะไปกินของคนอื่นเขาหลงตัวเองว่ามีบุญนะได้บวช
ครับ
ใช่ไหม ทำผิดศีลผิดธรรมด่าแต่คนอื่นไม่เคยด่าตัวเองเลยนั่น จริงไหมไม่รู้บวชมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพื่อฝึกฝนตัวเองหรือฝึกฝนคนอื่นก็ไม่รู้ ฮะ
โอกาสครับหลวงตา งั้น ถ้าเราไม่นับถือศาสนา แสดงว่าเราก็เลี่ยงนรกไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
นับถือก็เลี่ยงไม่ได้ถ้าเป็นปุถุชน เห็นไหมไม่มีใครสามารถปิดนรกได้นอกจากพระโสดาบันขึ้นมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต่างกันระหว่างดีกับชั่วใครจะมากกว่ากันแค่นั้น เข้าใจไหมคำว่าปุถุชนเนี่ยมันย่อมมีดีมีชั่วไม่ว่าจะดีมากกว่าหรือชั่ว <coughs> มากกว่า <coughs> นะไม่ได้เกี่ยวกัน นะ เมื่อก่อนพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ก็ไม่ได้มีศาสไม่ใช่มีศาสนาพุทธนะเว้ย เข้าใจไหม จริงไหมท่านก็เป็นพราหมณ์ไม่ใช่เหรอ เข้าใจไหมเพราะตรัสรู้ถึงเป็นพุทธเห็นไหมไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
แต่หลวงตาแต่การเข้ามาถือนับถือศาสนาพุทธเนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ยจะเน้นเรื่องการปฏิบัติไงครับหลวงตาก็เลยคนที่นับถือศาสนาพุทธถ้าศึกษาจริงๆ ก็จะเริ่มหันมาปฏิบัติเพื่อที่จะ ไปทางพ้นทุกข์นะฮะ ใช่ไหมครับ
พระพุทธเจ้าก็พูด
ครับ
สี่ประการที่พระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้หนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของคนสัตว์อื่นได้คนอื่นได้ เห็นไหมตอนนี้พวกเราโง่มากนะที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเห็นไหม
อืม
เรามีหน้าที่แค่พูดรับรองผลของพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระธรรมของท่านคำสอนของท่าน สองเห็นไหม ความสิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้เห็นไหม สาม เห็นไหมมันหายไป <coughs> สามปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเอง สี่ถ้าไม่มีบุญวาสนาไม่มีกรรมต่อกันเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะเกื้อหนุนจุนเจือกันได้
อืม
กันไหมเห็นไหม นี่เพราะฉะนั้น ฝึกเอาเอง
ครับ
นะเข้าใจไหมทำเอาเองนะ ทำเอาทำเอากรรมก็ทำเอาจริงไหมก็รับเอาเองสิ
ครับ
ทำอะไรก็ต้องรับเอาเองอยู่แล้วถึงไม่อยากรับมันต้องรับเอาเองอยู่แล้ว นะกรรมนี่มันยุติธรรมนะ สร้างเหตุยังไงมันได้ผลอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหมนี่คำสอนท่านสอนอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นมากหรอกห่วงตัวเองก่อน
ครับ
นะเหมือนคนเห็นแก่ตัวนะบางที เพราะว่าเราไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคือเราดูตัวเองเหมือนรักษาตัวเองก็เหมือนรักษาคนอื่น ไม่ใช่ไปเข้าแต่บ้านคนอื่นเพ่งออกแต่ข้างนอกมันเป็นสมุทัยล้วนๆนั่นนะ เข้าใจไหมอย่าเนี่ยพระทำไมถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหมทำไมถึงเป็นเปรตเยอะ เห็นไหมโบราณอีสานบอกว่าเปรตอยู่วัดก็พระนี่แหละเป็นเปรตเยอะ หลวงปู่บอก
อืม
พระนี่ตกนรกมากที่สุด
ครับ
นะ จำไว้เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าอะไรครับหลวงตา
เพราะว่าโยมเขายังได้ทานนะส่วนพระรับแต่บุญเขา
อืม
เข้าใจไหมแต่ตัวเองทำผิดศีลผิดธรรมไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีความละอายแก่ใจไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปและก็ไม่ฝึกปฏิบัติอยู่ในธรรมทำในศีลในธรรม เห็นไหม มันก็เป็นหนี้เขาสิ แล้วก็มาหลงตัวหลงตน เข้าใจไหม นี่มันก็เลยแล้วก็มีแต่ความอยากได้ทีเนี้ย แล้วก็ไปทำเห็นไหม เดรัจฉานวิชาไปทำไสยศาสตร์แบบบอกเขาแตกเห็นไหม หาเงินหาทองแบบเนี้ยนี่เนี่ยคือทำลายตัวเองแล้ว น่าสงสารมากนะกูไม่ว่านะ ทำไปเถอะใครอยากทำจริงไหม แต่หลวงตาเนี่ยมีแต่พาปฏิบัติธรรมไม่สนใจหรอกนะ มีแต่เพื่อจะเดินทางออกจากทุกข์เท่านั้นที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จริงๆนะและจะพูดอย่างนี้จนวันตายวันไหนกูตายล้มลงนั่นแหละนะกูค่อยจะหยุดพูดเรื่องพวกนี้พวกธรรมะเนี่ยใครบอกให้
สิ่งที่หลวงตาเด่นที่ผมเห็นเนี่ยหลวงตาพาทำทาน พา ทำความดี ทุกๆวันนะครับหลวงตา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติ
อันนี้มันเป็นนิสัยนะ เพราะว่าหลวงตาเคยประกาศแล้วประกาศอีกว่าหลวงตาไม่มีตังค์ มันจะมีได้ยังไงใครเอามาให้กูก็ทานทุกวัน มีคนมาขอวันนี้ก็นักเรียนเห็นไหม วันหนึ่ง 3-4 โรงเรียนมาขออย่างเงี้ยเห็นไหมวันนี้มาขออะไรล่ะฮะ มาขอเครื่องที่จะให้เด็ก กำลังฝึก อะไรฝึกฝนให้เด็ก อะไรอะทำขนมแต่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
ฮะเห็นไหมวัดละ 30,000 วันนี้วัดหนึ่งก็ 50,000 เห็นไหม เพื่อจะ ทำกิจกรรมเนี่ยทั้งมุกดาหารก็เพื่อจะเพาะเห็ด เห็นไหมก็ไปซื้อ ของขอทุนไปซื้อวันนี้สองโรงเรียนเฉพาะวันนี้เห็นไหม เห็นไหมมันเมื่อวานนี้ก็3โรงเรียน เมื่อวันก่อนเนี่ยเยอะเลยเห็นไหมทุกวัน วันนี้ก็ 200,000 อย่างเงี้ยเห็นไหมให้ไปขนาดให้ไปแบ่งออกไปนะ แล้วใครล่ะเอามาถวายหลวงตา ฮะ เห็นไหม เห็นไหมเพราะว่ามีหลวงตาก็ทานลงหมด นะ เข้าใจไหม เพื่ออนุเคราะห์หลวงตาไม่อยากได้บุญนะเพื่อมันเกิดประโยชน์ เข้าใจไหม เพื่อเกิดประโยชน์ต่อคนต่อเด็กต่อแผ่นดินต่อสังคมเข้าใจไหมเขาเรียก เกื้อหนุน นะเห็นไหม แต่หลวงตาไม่มีก็ปฏิเสธไปนะ ไม่ได้ได้ทุกรายนะหลวงตาประกาศว่าหลวงตางดแล้วนะพ่อกูไม่มีตังค์
ประกาศอยู่ทุกวันนะหลวงตา
ประกาศทุกวันเขาก็คิดว่าหลวงตานี่รวยมีเงิน
แต่ก็มาทุกวัน
นะ
บางคนก็ไม่ได้ฟังนะหลวงตา
เห็นไหม เนี่ยจำไว้นะผู้ฟังหลวงตาไม่มีนะ เพราะหลวงตาเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้สะสมเงินทอง
ครับ
ไม่ได้สนใจ นะจำไว้เท่าที่มีอยู่ได้ตามมีตามเกิดในอัตภาพ ที่นี่ไม่มีกฐินไม่มีพระป่าไม่มีตู้บริจาค เห็นไหม
แต่บางคนเขาหมดที่พึ่งอ่ะหลวงตา
หมดที่พึ่งก็จะทำยังไงกูก็บอกโดดน้ำตายที่ นะ
ก็หลวงตาเด่นทางด้านเมตตาฮะ
ก็เมตตากูไม่มีไงกูก็ถ้าไม่มีมันจะเมตตาได้หรือกูหมดสูตรแล้ว จริงไหมล่ะ นี่กูกำลังจะไปโดดน้ำตายกับมึงอยู่นะจริงไหม ฮะ ตอนนี้กูบางวันกูว่ากูจะบีบคอตัวเองให้มันตายอยู่เนี่ย <laughs> กูอยาก มันมาขอกูบ่อยเหลือเกินอย่างเงี้ยกูจะบีบคอตัวเองมันจบไปซะกูว่าอย่างเงี้ยเพราะมันกูไม่มีบางทีกูก็ บอกไม่มีอย่างเงี้ยมันก็พูดสารพัดมันนึกว่ามี
อืม
เห็นไหม โอ้ยเนาะ
บางคนตอนแรกมาขอตังค์คุยไปคุยมามาขอรถต่อ
ขอรถต่อก็มี
ใช่ ผมเห็น
นะ
ผมได้ยินได้ฟังโอ้บางคน
เนี่ย ปีนี้เฉพาะ2 เดือน3 เดือนมีนาเนี่ยเชื่อไหมหมดรถไป20 คันแล้ว เฉพาะรถนะ
อืม
ฮะเห็นไหมวันที่18ก็6โอ้8 คัน เห็นไหมเนี่ย9 คัน10 คันโอ้ยจำไม่ได้ละกูว่า ฮะ เห็นไหม กูตอนนี้กูไม่มีรถกูจะเดินเอาแล้วนะ <laughs> จริงไหมมีเท่าไหร่กูก็ให้กูก็สงสารเหลือเกินนะ รถไม่มีให้เด็กนักเรียนถิ่นทุรกันดารบางทีเห็นไหม แล้วก็ต้องใช้รถครูไปส่งอย่างเงี้ย
อืม
บางทีครูก็เฉียด ค่าน้ำมันเองอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมหลวงตาก็เลยว่า เอากูทำเอา
แต่นี่มันเป็นปัญหาระดับชาตินะหลวงตา
กูว่าระดับโลกแล้วล่ะตอนนี้
คือหลวงตาไม่สามารถที่จะมาแบกภาระ
ฮะ โอ้
แต่ด้วยใจผมหลวงตาผมเข้าใจนะครับด้วยใจที่หลวงตาเป็นทานแบบ
ใช่ใช่ หลวงตานี่
โอเค ร้อนมา
ไม่ หลวงตาไม่ได้ว่าหลวงตาแบกนะ หลวงตาไม่ได้คิดไม่มีความรู้สึกพวกนั้นเลยจริงๆหลวงตาไม่มีความคิดด้านนั้นหรอกแต่ว่าถ้ามีก็ให้
อ่า
ไม่มีก็มึงจะเอาอะไรให้
อืม
จริงไหม ตอนนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วจริงไหมล่ะ หมดเนื้อหมดตัวหมดตูดแล้ว
อืม
จริงไหม วันนี้มันมาขอ มันมาขออะไรกูมีเท่าไหร่วะกูมี 2,000 กูให้ 2,000 คนหนึ่ง
ครับ อืม
ฮะ ร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น พอทั้งลูกกับผัวก็แบบอะไร ถ้าเรื่องในสมองแตก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยต้องเลี้ยงผัว พิการน่ะ
ครับ
ทั้งลูกหลานด้วยโอ้ยสารพัด อยากเอาเงินไปลงทุนซื้อผักไปขายโอ้ยกูว่า 2,000 กูมี 2,000 พอดี นะ เอา มันซื้อผักมาขาย 2,000 กูว่าได้เยอะเลย <laughs> ฮะแต่ไม่รู้นะกูก็ไม่รู้กูไม่รู้จักเขา จริงไหมทุกวันมีแต่คนมาขอกูและประกาศตรงนี้นะห้ามมาขอกูอีกกูไม่มีแล้ว นะ
ปิดวัดหนีโยมไหมหลวงตา
กูว่าจะพยายามหนีแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ แต่กูจะหนีไปไหนล่ะ
อืม
ฮะเพราะมันดักหน้าอยู่กูก็มีอยู่ <laughs> ไปอยู่กับคนนะเนาะมันเดือดร้อนไปหมดอ่ะเนาะเห็นไหม นี่หลวงตาเป็นโยมเชื่อไหม เป็นโยมนะ หลวงตานี่หนีจากบ้านตัวเองกลางคืนนะกับภรรยา
ครับ
เพราะคนมาขอเนี่ย
อืม
พระเนี่ยวันละ3 วัด 4 วัด อันนี้เรื่องจริงเลยนะ กูต้องไปเหมารถ6 ล้อมาจอดรอกลางคืนขนของหนีจากบ้านตัวเองไปซื้อบ้านอยู่ระยองที่จะไประยองเพราะหนีจากบ้านตัวเองเพราะคนมาขอนะ
พระมาขออะไร
ทั้งพระทั้งโยมเนี่ย
โอ้
กูถูกโดนตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ จะบอกให้
อันนี้ถือว่าเป็น ผมไม่จะพูดอย่างเป็นกรรมอย่างหนึ่งไหมครับหลวงตา
เป็นกรรมอย่างหนึ่ง เป็นกรรมก็คือเราเนี่ยถ้ามีก็ให้ตั้งแต่โยมแล้ว
อืม
นี่คนไม่เข้าใจนะหลวงตาเนี่ยให้มาตั้งแต่เป็นโยมแล้ว ฮะ จนคนว่าบ้านั่นแหละกับภรรยาสองคนเนี่ย ให้จนไม่มีจะให้แล้ว
ครับ
แล้วมันมาเยอะเลยทีเนี้ยมันมาเหมือนกับเนี่ยกูเป็นพระเนี่ยกูเป็นโยมกูยังย้ายหนีได้กูเป็นพระกูจะหนีไปไหนเนี่ย ฮะ จริง เนี่ยกูย้ายหนีจากบ้านกูนะ กูอยู่บ้านได้ปรับกูสร้างบ้านเสร็จเนี่ย กี่เดือนไม่รู้เนี่ยมึงถามญาติกูได้เลย ถามคนบ้านนั้นเลย บ้านกูเนี่ย กูหนีกลางคืนกูไปซื้อบ้านจัดสรรที่ปลวกแดงเห็นไหมอำเภอปลวกแดงบ้านสวนจินดาลง ไปซื้อไว้แล้วก็เตรียมขนหนีไปกลางคืนเพื่อตอนนั้นกูไม่ให้ใครรู้จักกูเลย แม้แต่ญาติกูก็ไม่ให้รู้จักเพราะเดี๋ยวมันจะไปถามญาติกู หนีเขามาขอเนี่ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะไม่ได้พูดเล่น ฮะอันนี้กูก็ว่าจะย้ายหนีอยู่ ฮะ
กุฏิเพิ่งเสร็จนะหลวงตา
นะ อันนั้นก็เพิ่งเสร็จเหมือนกัน <laughs> มีกูคนเดียวที่ย้ายหนีจากบ้านตัวเองทั้งที่ไม่มีหนี้มีสินนะ เพราะคนมาขอ บางทีก็ นะ เซาซีจนแบบโอ้โห นะจำไว้ สารพัดสารเพวันละ50,000วันละแสนตอนเป็นโยมก็ เข้าใจไหม
แต่ด้วยอนุสัย ของหลวงตาอย่างเนี้ย
ฮะ
มันผมดูแล้วไม่มีทางหยุดหรอกครับ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละถ้ากูมี กูไม่ได้ว่าจะหยุดนะแต่กูไม่มีพูดถึง
อ่า
นะถ้ากูมีกูแบ่งปันหมด
ครับ
จำไว้เพราะว่ามึงเชื่อไหมตอนกูเป็นโยมเนี่ยพระมาขอกูเนี่ยมึงถามไอ้นายกชัยนะ เชื่อไหมมันมาขอกฐินกูแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ย นะ กูทอดให้ทุกวัดนะแต่กูไม่ไปนะกูให้เงินไป วัดละแสนละแสนละแสนเนี่ย ฮะ จริง ขนาดเป็นพระเนี่ยวัดนี้ไม่มีกฐินกูยังทอดปีละ20วัดนะพระมาขอกฐินกูเนี่ย มึงเชื่อไหม
เชื่อครับ
นี่ ฮะ แปลกไหมล่ะ ไม่รู้จะไปทอดไปทำไมพระก็ ฮะ โอ้กูเราเบื่อเหลือเกินนะพระเนี่ย จริง นะ เบื่อพระแบบตัวเองด้วยล่ะเนี่ยไม่ต้องมาขอกฐินกูอีกนะพระนะ ฮะเพราะกูก็ไม่มีกฐินไม่มีพระป่า
อืม
ฮะ แล้วไม่ต้องมานิมนต์กูไปบุญกฐินด้วยนะ ฮะ จริงๆนะ วัดละแสนสองแสนเนี่ยนะ โอ้ปีกายนี่หนักมาก นะเฉพาะน้ำท่วมกูหมดเกือบ10 ล้านนะ
ครับ
ปีนี้ เห็นไหม
งั้นก็ปีนี้ภาวนาน้ำอย่าให้ท่วม
ท่วมไปเถอะ <laughs> แล้วจะมันจะเป็นอะไรกูภาวนาไม่ได้หรอกฮะใช่ไหมแต่กูเนี่ยไม่มีจริงนะตอนนี้กูไม่มีจริงๆนะ ไม่มีเลยนะ ใครจะช่วยกูนี่กูจะไปทำเนี่ยมึงเชื่อไหม กูถึงบอกไอ้เบียร์ไงไอ้เบียร์มึงหาเงินมาช่วยกูหน่อยกูจะไปซื้อเหล็กทำตรงนั้น
ครับ
และกูไม่ต้องไปจ้างไงกูเลยเอาผ้าช่างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปทำ ฮะ เอาเครื่องมือขนไปจากนี่เลยทำเสร็จแล้วค่อยกลับ นะนี่คุณถึงบอกว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยนะใครอยากบริจาคซื้อเหล็ก นะ เนี่ยนะจะไปทำแล้วเนี่ยยังไม่มีตังค์เลย
ครับ
นะเนี่ยประกาศตรงนี้เลย
อือฮึ
นะใครอยากซื้อเหล็กซื้อกระเบื้องนะ กูว่า ดูงบประมาณไม่เกิน2 ล้านบาทหรอก ไม่รวมค่าจ้างนะ ทำอยู่สักกูว่าเดือนหนึ่งเสร็จอะไม่เกินเดือน นะเพราะ
ถ้าไม่เสร็จไม่กลับใช่ไหม
ไม่ให้กลับพระพวกนั้นให้จำภาษาธรรมอยู่ตรงนั้นเลยแต่ว่าถ้าใครอยากร่วมนะ ถ้าเศรษฐีคนไหนอยากใจบุญนะ ไปช่วยก็ได้เอาเงินไปหรือ ให้ เอารายการเหล็กซื้อมาให้ก็ได้
อืม
เนาะ เพราะเราไม่ต้องเสียค่าแรงถ้าไปเสียค่าแรงมันจะเยอะมากเพราะ มันก็ใหญ่นะมันยาวอ่ะ เข้าใจไหม พูดถึงนะแต่เราจะใช้ของสแตนเลสให้โยมกันเขาตกน้ำเพราะมันรอบสระน้ำใหญ่ไง นะอยู่ใจกลางกรุงเทพนะลาดพร้าว71เนี่ย นะและตรงนั้นอ่ะเห็นไหมคนไปเต็มเลย นะเวลาครูบาอาจารย์มาแสดงธรรมมาบิณฑบาตที่นั่นทุกเดือน เดือนละหลายๆคนอ่ะทุกเต็มตลอดทั้งปีที่ไปใช้ที่ตรงนั้น มันเกิดประโยชน์มากนี่ใครอยากทำหลวงตาอยากทำเอาเงินไปซื้อเหล็กกับกระเบื้องมุงกับเรานะส่วนค่าแรงเนี่ยพระจะทำเอง นะเนี่ยเตรียมตัวเดินทางวันจันทร์เนี้ยเนาะเนี่ยวันสองวันเนี่ย ถ้าได้สัก2 ล้านเนี่ยหลวงตาว่ากูจะอุ่นใจอยู่ นะพอไม่พอกูจะหาใหม่ละ นะเพื่อจะไปซื้อเหล็กซื้อกระเบื้องก่อนนะไปถึงนี่จะสั่งเหล็กเลย นะเพราะต้องรีบทำเลยเพราะว่า เราต้องทำให้เสร็จนะ นะ
หลวงตาครับทำไมต้องเป็นพระสิ้นคิดล่ะครับที่ต้องไปทำให้เสร็จ
กูก็ไม่รู้ หนูไม่รู้ ก็หลวงปู่เยือนหลวงปู่เยือนบอกไอ้เสสมศักดิ์บอกว่าจะทำ
ไม่ว่าที่ผ่านมาก็ นิมนต์ ครูบาอาจารย์
มันก็นิมนต์กูไปแล้วทีนี้มันก็บอกว่าหลวงปู่เยือนปรารภว่าจะทำแต่หลายปีแล้วยังไม่ทำกูก็เลยว่าครูบาอาจารย์ปรารภเราต้องทำ ทำไงมันบอกงั้นหลวงตาก็ทำก็แล้วกันเหมือนว่า
อืม
กูก็เลยตอนแรกกูก็บริจาคไปแล้ว1.2 ล้าน ก็วันนั้นไงที่มันมาวัดเนี่ยวันอะไรวันเกิดกูหรือวันอะไร วันเกิด11 มิถุนา กูให้ไปแล้ว1.2 ล้าน จริงไหม ก็ไปทำมันก็ไปทำแล้วแต่มันทำได้แค่พื้นรอบ เทคอนกรีตนะเพราะมันอยู่ในน้ำไง เข้าใจไหม ถ้าเราทำตรงนี้มันจะพอเพียงพอกับต้อนรับคนหลายร้อยคนหลายพันคนได้ไง เข้าใจไม่ได้ใช้ประโยชน์มาก เสร็จแล้วทีนี้ก็ยังไม่มีหลังคาไม่มีราว ทีนี้กูก็เลยว่า อะไรวะ นะ ก็ต้องทำให้มันเสร็จมุงหลังคาซะ เอาทำก็ทำกูก็เลยว่านะเดี๋ยวกูจะเอาเพราะว่าเราไม่ต้องมีค่าแรงไง เราจะเอาพระไปทำ เป็น อะไรนะถนนพระธรรมก็แล้วกัน แต่ว่า